ปกติแล้วอ่ะเปิดรายการมาก็ควรจะเป็นช่วงไฮไลท์นะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้มันยังไม่ปกติดีครับ เพราะว่าวันนี้เป็นเทปแรกของรายการ ดังนั้นเราจึงขอเปลี่ยนจากไฮไลท์ มาเป็นการแนะนำตัวกันก่อน รายการของเรามีชื่อว่า แพล่มแตกฟอง ดูโลโก้รายการดิฮะ เจ๋งมาก ซึ่งแพล่มแตกฟองเนี่ยจะดำเนินรายการโดยเพื่อนรักสามคนที่รู้จักกันมามากกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งประกอบไปด้วย คุณพงษ์ตะลุงรูปงามที่บ้าบาสเป็นชีวิตจิตใจ คุณเอ็กซ์ content creator ผู้เป็นโอตาคุเชี่ยวชาญสายบันเทิง และก็สุดท้ายคุณตั้ม นักกฎหมายที่คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ฉายาของเขาคืออาวุธมนุษย์ โดยพวกเขาทั้งสามคนจะมาแพร่มแชร์ประสบการณ์ในเรื่องต่างๆ ให้ทุกคนได้บันเทิงเริงใจกันนะครับ เอาล่ะครับ ได้เวลาไปพบกับพวกเขากันแล้ว ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ในรายการแพม
รายการชื่ออะไรวะ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วครับ ในรายการแพม
แตก
ฟอง
ผมมีท่าด้วยวะ
มีท่าครับมีท่าเพื่อให้เข้ากับเพลงนี้
โอเควันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้ออะไรดี
วันนี้เราจะพูดเรื่องของมังงะ
มันอยู่ในวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมานานมากแล้วแหละ
เป็นศิลปะแล้วก็เป็น เป็น culture ของเขาอะเชื่อว่าคนไทยอะที่แม่งอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นแต่เด็กอะแม่งรู้จักประเทศญี่ปุ่นดีมากๆก่อนที่จะเคยไปญี่ปุ่นด้วยซ้ำเพราะเพราะมังงะเลยอ่าเฮียแม่งแดกโดรายากิแม่งมีราเมง
จริง ถ้าเทียบกันกับการ์ตูนของฝั่งอเมริกามันก็ต่างกันอย่างสิ้นเชิงด้วยนะทั้งๆที่เป็นภาพภาพนิ่งเหมือนกันแต่ความเคลื่อนไหวของทางฝั่งญี่ปุ่นจะมากกว่า
ดิสนีย์ เออ
มีการใช้เส้น speed ที่มากกว่า มุมมองของกล้องที่แปลกตากว่า
มังงะแรกที่อ่าน
ไม่แน่ใจว่าเรื่องแรกที่อ่านคืออะไรแต่คิดว่ามันก็คือไม่พ้นจากนี้หรอกน่าจะเป็นโดเรมอน
ถูกเผลอๆยังอ่านหนังสือไม่ออกก็อ่านแล้วอะ
อืม
ดูรูปเอาอะ
มันเป็นยุคที่แบบยังไม่มีลิขสิทธิ์ด้วย
อ่า
อืม
อ่าแล้วโดเรมอนนี่ก็คืออ่านตั้งแต่แบบโดเรมอนที่เป็นของแถมอ่ะของแถมในขนมอ่ะเล่มเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วจบในตอน
ก็ถ้าอ่านเป็นเรื่องแรกๆก็ต้องเป็นโดราเอมอนนี่แหละคลาสสิก
ไปบ้านรุ่นพี่บ้านเขาแบบการ์ตูนเยอะเกมเยอะอะไรเงี้ยไปเจอเนี่ยบัตรเทพเจ้าดาวเหนือ
อ่า
เล่มหนาขนาดเนี่ยเป็นสิบเล่มมีตั้งแต่แรกจนจบอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะนี่คือมังงะเรื่องแรกที่อ่านเลย
อ่า อ่าอ่าอ่า
มาดูโลกที่เขาเขียนนะเขาเขาจับรวมเอาบรูซลีมาผสมกับ
แมดแม็ก
แมดแม็กซ์
แมดแม็ก
แมดแม็กเออแมดแม็กแน่นอนดูก็รู้เลยแม่งโคตรแมดแม็ก
เออ
เออในยุคที่คนก็ขับรถกันแม่งขี่ม้า
ใช่ม้ามันไม่ใช่ม้าธรรมดานะเว้ยมันเป็นม้าที่เลือกเจ้านาย
ขี่ม้า อ่า
ไอ้พวกกะเลกะลาดมายิ้มแม่งเหยียบแผะ แต่ตอนเด็กแม่กูก็เคยถามเว้ยว่าแบบเอ้ยไปตลาดเอาอะไรอะไรเงี้ยกูก็กวนตีนแม่บอกอยากได้โกคูโอ
เอาลาโอ โอ้โห
เออตอนเด็กกูเล่นอย่างนี้กับแม่ประจำ
ชอบที่สุดสามเรื่อง
ชอบที่สุดสามเรื่องอ่ะเริ่มก่อนเลย
ล่าสุรกาย
อุชิโอะโนะโทระ
เชื่อเนอะอนิเมะนี่คือสู้มังงะไม่ได้เลยมังงะนี่ที่สุดแล้ว
ในมังงะนี่แกเป็นคนใช้สีดำได้เก่งมากเส้นผมที่แบบขยายออกมาของพระเอกอะไรเงี้ยแบบมันดูแบบยุ่งเหยิง
อืม
มันมีความแล้วมันมีความพุ่งมันพุ่งทุกอย่างมันแบบเกรียวกราดดุดัน
อืม
แรกๆก็นึกว่าเป็นการ์ตูนปัญญาอ่อนอะแต่แบบเชี่ยอ่านไปอ่านมาเชี่ยแม่งลึกจะแค่ตอนตีตีหอกสมิงอะ
อืม อืม
กูรู้แล้วกูกำลังจะกลายเป็นอะไรกูกำลังจะกลายเป็นหอก
อ่าอ่า
น้ำตากูไหลตามเลยเจ๊เค
ไหลเป็นเลือดไหลเป็นเลือดเออไหลเป็นเลือด
เออแม่งไหลเป็นเลือดน้ำตาแม่งไหลเป็นเลือดที่กูแม่งน้ำตาไหลเป็นเลือดมันแบบเรื่องแรกล่าสุรกายเรื่องสองสแลมดังบ้าขนาดอ่านสแลมดังแล้วกลายเป็นจากเตะบอลไปหันไปเล่นบาสแทนเลย
สแลมดังเนี่ยเคยคุยกับเพื่อนญี่ปุ่นเฮ้ยจริงๆอะสแลมดังเนี่ยแม่งโคตรคุณูปการต่อวงการบาสไทยเลย
อืม
เพราะว่าคนไทยเริ่มเล่นบาสเพราะสแลมดังเยอะมากแล้วเพื่อนที่เป็นคนญี่ปุ่นก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แต่ประเทศไทยญี่ปุ่นก็เหมือนกันเป็นเรื่องที่เห็นชัดเลยว่าเส้นของอาจารย์อากิฮิโกะอะแม่งค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีบางช่วงแบบหัวเล็กมั่งอะไรมั่งจังหวะดังอะไรสเกลแม่งผิดอะตอนหลังๆนี่แม่งคือแบบ
ญี่ปุ่นด้วย อ่าอ่า แล้วแบบ perspective
เออกล้ามเนื้อขาเนี่ยแม่งคือโอ้โหมันแบบเก็บทุกรายละเอียดอะยิ่งตอนช่วงที่มันแข่งกับซันโนช่วงวิสองวิสุดท้ายอะกูรู้สึกว่าแบบอาจารย์อาคีโกะแม่งแบบตรัสรู้ธรรมในการวาดมังงะ เชี่ยมึงสามารถทำให้คนแม่งรู้สึกแบบลุ้นเกี้ยวจะแตกโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลยอะ
ถูก
มีอยู่คำเดียวเลยมือซ้ายไว้ใช้แค่ประคอง
เออ
เจ็ดเคแค่นั้นเลยนะ
จากจากที่แม่งเงียบประมาณสองสามตอนอะแม่งไม่พูดอะไรกันเลยอะแบบแล้วเรื่องสุดท้าย
วันพีซ
วันพีซ
ตอนลาเรือแมรี่นี่ร้องไห้ร้องไห้กลางร้านกาแฟเลย
มีคนร้องไห้ วันพีซเป็นเรื่องเดียวที่กูไม่เอาไปอ่านในสถานที่สาธารณะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวร้องไห้
ก็ที่เขาทำมีมไงที่บอกว่าเอาเด็กไปเข้าค่ายอะแล้วบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปให้ร้องไห้เอออะไรเงี้ยเอารูปคลิปแม่ก็แม่คลอดได้ไหมเปล่าเอาคลิปคลิปไอ้แมรี่โดนเผา ร้องไห้เราจะพูดได้ไหมว่ามันมันคือมังงะเบอร์หนึ่งของโลกตลอดกาล
น่าจะอย่างนั้น
ถึงตอนนี้
อืม
ถึงตอนนี้นะถึงตอนนี้
ก็คงพูดได้แล้วแหละ อ่าตาผมบ้างแล้วกันฮิคารุเซนโกะ
เจ็ดโดนี่สุดตีน
การ์ตูนเรื่องนี้ทำให้เด็กสนใจที่จะเป็นนักเล่นหมากล้อมมากขึ้นมันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าไอ้หมากล้อมเนี่ยมันเป็นต้นต้นตำรับมาจาก
จีน
จีนจีนยังยอมรับว่าตัวเองอะทำเรื่องเกี่ยวกับหมากล้อมได้ไม่สนุกเท่าการ์ตูนเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเลยต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์จีนคนวาดเนี่ยชื่ออาจารย์โอบะตะก็วาดร่วมกับนักแต่งเรื่องหลายหลายเรื่องเดธโนต
ไม่สนุกเท่าใช่ อ่าเดธโน้ต
อ่าอ่าใช่โอบะอืม
บาคุมันแต่ถ้าย้อนกลับไปเลยสมัยวัยรุ่นนะแกวาดนี่นะไม่รู้จำกันได้ป่ะ จีจัง
ชี
จีไซบอกคุณปู่ไซบอกเออแกเป็นคนวาดเรื่องนั้น
อ๋อเอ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 อจีไซบอกเออเออ
เรื่องที่สองโอเซนโอเซนอ่าจะเป็นผู้หญิงสาวที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร แนวญี่ปุ่น พระเอกเนี่ยโดนพ่อยัดมาว่าให้มาเป็นลูกจ้างร้านนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไมร้านมันต้องมีวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆ มีตาในการมองของแท้ออกของแท้ทางจิตใจอ่ะ
มันคล้ายพลังจิตเหรอหรือว่าไงไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยแบบว่าแก้วเนี้ยเรามองเห็นคุณค่าของมันอะ
ลึกแบบเซนเซน
อ๋อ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 
เออตอนเนี้ยที่นึกนึกออกอะก็คือชอบมากอยู่สองเรื่อง
ของผมนี่อ่าเรื่องแรกคือ Berserk
เจ็ดดอก
อ่านตอนเด็กแม่งเฉยๆ
อืม
แต่อ่านตอนโตแม่งโคตรชอบเลยเจอความลึกเจอความ
ดาร์ก
dark เจอความอะไรของ Berserk เข้าไปแล้วแบบเออเฮียแม่งเจ๋งตอนแรกเราก็นึกว่ามันเป็นแค่การ์ตูนยุคกลางล่าปีศาจธรรมดา
อืม
โอ้โหมันมีการ setting โลกมีโลกจิตวิญญาณโลกที่พวก god แม่งอยู่จะมายังไงต้องมีเบเฮลิตแล้วเบเฮลิตทำงานยังไงต้องแบบบูชาแล้วมันก็มีคำถามเชิงปรัชญาในเรื่อง Berserk ว่าสรุปพระเจ้าแม่งสร้างคนหรือคนสร้างพระเจ้าวะ
น่า
ดาบควายชายคลั่งเรื่องที่สองเรื่องที่ชอบก็คือเวกาบอล
ตอนแรกคุณบอกว่าการ์ตูนเนี่ยมันคือศิลปะวากาบอลแม่งคือศิลปะที่อยู่เหนือกว่าศิลปะไปแล้วอะ
อืม
เซนสัสสัส
แล้วเราคุยกันว่าเส้นสแลมดังตอนช่วงท้ายมันสุดยอดมากแต่อันเนี้ยแม่งก็คือ
ไปอีกระดับหนึ่งเลย
โอ้แม่งช่วง prime เลยแบบ
รวมวิธีการใช้พู่กันวาดภาพญี่ปุ่นโบราณอะ
อืม
มาอยู่ในวากาบอลเรียบร้อยแล้วอะ
ถึงจะใช้เทคนิคยังไงพระเอกหน้าแม่งก็ซากุระงิแหละ
เออถูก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 
มันได้แรงบันดาลใจมาจากโยชิคาวะเอจิที่เขียนเรื่องอ่ามิยาโมโตะมูซาชิที่เป็นนิยายญี่ปุ่นกูก็อ่านเหมือนกันอ่านนิยายเรื่องนี้ด้วยแล้วมีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเหี้ยเนี้ยแม่งหนุกกว่าในนิยายอีกความต่างของเวกาบอลแม่งเท่กว่าต้นฉบับอ่ะ
อ่าถูกถูก
เช่นซาซากิโคจิโร่ในนิยายมันเหมือนคนเย่อหยิ่งจองหองนักดาบหัวไฮโซหัวสูง
อืม
แต่ในเรื่องเนี้ยแม่งแบบเกิดมาแล้วพูดกับใครไม่ได้หูหนวก
แต่พูดกับตัวเองพูดกับตัวเองเออ
อยู่กับตัวเองตลอดเออและในหัวแม่งคิดแต่เรื่องดาบไม่ในหัวคือมีเกิดมาเพื่อดาบอยู่เพื่อดาบตายเพื่อดาบทุกคนในเรื่องนี้ตายก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยข้าดีใจที่ตายด้วยฝีมือท่านอ่ามันคือวิธีของคนใช้ดาบจริงๆเว้ยเอออีกเรื่องนึงที่ที่คิดนะก็คือจักรวาลของจุนจิอิโต้
เจ็ดโ
เออเอาเรื่องที่จะมาพูดก็คือเรื่องปลามรณะสองเล่มจบสั้นๆบางๆเออแต่มันมันมัน
สั้นๆแต่
แต่ดี
มันดีจุนจิเป็นคนที่ ชอบเขียนเรื่องผีที่บทจะมาคือไม่ต้องการที่มาที่ไปอ่ะไม่ต้องอธิบายอะไรมากแล้วให้คนไปตีความกันเอาเองคือกูมีความรู้สึกว่าจุนจิอ่ะแม่งเป็นคนที่แบบมันมองโลกไม่เหมือนเราเว้ย อย่างเช่นแบบอ่ะสมมติกูมองเก้าอี้ตัวเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าใหม่บางคนอาจจะมองว่าแพงไอ้จุนจิกำลังคิดอยู่ไอ้เหี้ยเก้าอี้ตัวนี้แม่งมีผีปะวะ เก้าอี้นี่ทำจากหนังมนุษย์หรือเปล่าวะ
สำหรับคุณเนี่ยอ่านกับมังงะเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมที่เคยอ่านตอนเด็กแล้วมาอ่านอีกทีตอนโตเนี่ยความคิดเปลี่ยนไปไหม
ก็เปลี่ยนนะครับเอาล่าสุรกายชื่นชมเหมือนเดิมยิ่งตอนท้ายๆแบบโอ้โห
โอ้ใช่ตอนในท้ายมันพีคจริงมัน
เส้นมันแบบโหดมาก
มันไม่มีเสียงดนตรีมันไม่มีอะไรมันบิวเราจริงไอ้ช่วงที่แบบฮักกุเมงมันโดนบีบให้ถอยไปจนเจอจุดจุดขังอะทีมงานมันแซวบอกว่าแบบเห็นออร่าอาจารย์ฟูจิตะไม่แปลกนะมึงโคตรคนญี่ปุ่นอะแม่งเห็นออร่าบอกออร่าอาจารย์ฟูจิตะ
อืม
แล้วอีกเรื่องนึง <laughs> อย่างดราก้อนบอลอย่างเงี้ย
อืม
บอกเลยไม่สนุกมันมาอ่านตอนโตไม่สนุก
อืม
แต่คือมันก็คือคุณูปการของดราก้อนบอลนะมันคือทางที่เขาวาดเอาไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังเดินตามอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าแบบมันมันมีรุ่นหลังที่ที่มันดีกว่ามาไงเราก็รู้สึกว่ามันแย่ลงจริงๆถ้ามันตัดจบที่ฟรีเซอร์มันก็เท่นะ
เยอะ
ใช่ใช่ใช่ฟิเซอร์
อันนั้นควรมันควรมันควรจะจบแค่นั้น
ฟิเซอร์มัน peak มากตอนที่เป็นฟิเซอร์เนี่ยคือเขาก็ยังมีพล็อตมีอะไรของเขาอยู่นะ
ใช่มันมันยังไม่ออกทะเลมันไม่ได้เขียนตามเอาแต่ตลาดอ่ะก็ในเมื่อสเกลพลังอ่ะ
เออ
ตอนแรกมึงประลองยุทธภพก่อน
อ่า
ศึกชิงเจ้ายุทธภพแล้วพอมึงเป็นเจ้ายุทธภพแล้วมึงชนะจอมมารปิกโกโลแล้วมึงเป็นคนเก่งที่สุดในโลกแล้วมึงก็ต้องขยายวงจักรวาลเออก็ต้องเป็นสเกลจักรวาลแล้ว
แม่งเจ๋งมนุษย์ต่างดาว เออ
แล้วพอมึงเป็นซุปเปอร์ไซย่าเก่งในระดับจักรวาลก็ควรจะจบแล้วเอาซุปเปอร์ไซย่ามาล้างล้างสต็อกแบบใครก็เป็นได้อะ
อืม
เฮียแม่งโคตรลดคุณค่าความเป็นซุปเปอร์ไซย่าสุดๆในสายตากูอะ แล้วกูก็รู้สึกว่ากูไม่ไม่ค่อย happy กับดราก้อนบอลเลยอะหลังๆอะ
ตอนเด็กกับตอนแก่เนี่ยที่รู้สึกไม่เหมือนกันคือไอเคียวเงิน
ไอ้เหี้ย
อ่าเที่ยวเลย
ไอเคียวเงินตอนเด็กรวมตัวกันไปล่าหมีเย่
เงิน เออ
เออก็น่ารักดี
เออ
พอมาอ่านตอนโตก็อ่านดีๆชิบหายนี่มันการ์ตูนยากุซ่า
อ่าอ่าอ่า
จริงจริงจริงเออ
รวมกลุ่มกันเพื่อที่ป้องกันอาณาเขต
จริง
แล้วเฮียหมีแม่งมีประสาทอ่ะคือแบบโอ้โหเฮีย
มีลูกหมีหมีแบบหมีกระหลัว
เออแล้วแบบไต่ขึ้นไปเป็นยอดแบบ
เออ
จริงแล้วสุดท้ายบอสอาคาบุโต้ตัวสุดตัวภูเขาไอ้สัส
เออ อืม เออ
มังงะที่ชอบแล้วก็เป็นอนิเมะที่ห่วย
ถ้าเปิดกูก็จบเลยล่าสุรกาย
ล่าสุดละกาย
ชัดแบบชัดที่สุดแล้วอะ
อันนี้ส่วนตัวเลยไอ้ที่ไม่ชอบไอ้ที่ มหาศึก
คนสุเทพ
เออ
อ๋อเอออันนั้นก็ไม่ชอบเหมือนกัน
บัดซบมากเลยคือแบบว่าอ่านการ์ตูนมังงะเนี่ยก็ก็รู้สึกว่ามันก็สนุกนะแต่พอมาเป็นอนิเมะดู
สนุกในระดับหนึ่ง
Netflix เนี่ยคือแบบมึงลงทุนอะไรเปล่าวะบางตอนมันเหมือนแบบแบบเอาภาพนิ่งๆมาเฉยๆเสร็จแล้วก็มีภาพพูดขยับแค่ปากอย่างเดียวคือแบบคือวาดซีนน้อยมาก
อ่า อืม
เอออาจจะเป็นเรื่องทุนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละแต่ว่าเสียดายอ่ะ
อืม
มันน่าสนุกได้มากกว่านี้
อืมอืมส่วนตัวนะมีสองเรื่องก็คือโจโจภาคสามโจโจภาคสามไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ลง Netflix นะไอโจโจ Netflix ไม่ต้องพูดถึงนะอันนั้นคือตำนานแล้วล่ะแต่ว่าไอโจโจเวอร์ชันเก่าอ่ะมันมีเวอร์ชันหนึ่งอ่ะ
อันนี้ดี
กูซื้อด้วยกูซื้อซีดีด้วยสมัยนั้นนะกูซื้อด้วย
เออ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรไม่หนุกอ่ะ
ไม่มีมีมันมีไม่กี่แผ่นจบเว้ย
มันตัดมันตัดย่อเว้ยแล้วดีโอแม่งแบบเหมือนคนเสพยา มันมันคือมันเข้าใจว่าดีโอแบบตอนตอนแบบเราอ่านมังงะคือดีโอมันจะเป็นชายสูงศักดิ์
อืม
ต่อให้มันบ้าคลั่งยังไงมันก็จะบ้าคลั่งแบบ
มีระดับมีระดับ
บ้าคลั่งบนความมีระดับ
เออต้องมีระดับ
คลาสคลาสซี่
<laughs> ไอ้ไอ้ภาคเนี่ยหัวแม่งก็เซิร์นหน้าแม่งก็เหมือนคนเมายาบ้าอะไรอย่างเงี้ยไอ้อันนี้รู้สึกว่าห่วยมังงะดีการ์ตูนห่วยก็คือเบอร์เซิร์กอีกเหมือนกัน
เออโอ้โหมันชัดเจนว่ะ
ไม่ว่ามันจะทำกี่รอบอะสำหรับกูคือกูดู cutscene ใน gameplay มันยังมันกว่าเลย
เรื่องที่แม่งเป็นมังงะธรรมดาแต่เป็นอนิเมะเราเทพ
ดาบพิฆาตอสูรนี่ครับ นี่คือสุดยอดครับ
อืม
ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยดูดูเป็นอนิเมะก่อนด้วย
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันดีมากรอรอไม่ไหวที่มันจะออกซีซั่นสองไงตอนดูซีซั่นหนึ่งหา
มังงะอ่าน
มังงะมาอ่านคือเนื้อเรื่องมันก็ดีแต่ว่าแบบพระลายเส้นมันคือแบบกลับมาอยู่ระดับอนุบาลนะอาจารย์คนวาดแกก็บอกเลยนะว่าแบบเออ
ไม่สนุก
เออมือใหม่มือใหม่
เนี่ยก็ ก็งงเหมือนกันที่อนิเมะมันประสบความสำเร็จแล้วอนิเมะก็ช่วยต่อต่อชีวิตแกเลยแหละ
ต่อชีวิตแกไปเรื่อย
อืม
ตอนนี้รวยไปเลยไอ้เหี้ยคือเห็น
รวยเลยแต่ก็มีบางเรื่องนะที่แบบไม่อยากคืออ่านดูอนิเมะแล้วดูอนิเมะแล้วก็ไม่อยากอ่านอะอันเนี้ยมีไอ้ที่แดกนิ้วอะ
อ๋อ
เออเพราะว่า
จิวจุสึไคเซ็นนะ
เออไออนิเมะนี่ทำดีมากก็เลยแบบไม่อยากไม่อยากไม่อยากอ่าน
เอออนิเมะทำ
แนะนำมังงะ
อ๋อแนะนำมังงะเหรอ
ที่อาจจะดังหรือไม่ดังไม่รู้แต่ว่าอยากให้แนะนำ
ตอนนี้กูชอบอันนี้อ่าไคจู Number Eight ก็คือเป็นเนื้อเรื่องก็คงประมาณว่าแบบมีไคจูมาโจมตีญี่ปุ่น
พระเอกมันอยากอยู่ในหน่วยจัดการ
หน่วยปราบไคจู
หน่วยปราบไคจูแต่
อ่า
เออ
ชีวิตแม่งอ่ะอยู่มาจนกลางคนแล้วเป็นได้แค่หน่วยแบบทำความสะอาด
ทำความสะอาด
อืม
เสร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะไปโดนไคจูเข้าสู่เข้าสิง
<laughs> โดนไคจูแดกไคจู
เออ
อืม
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปฝึกอยู่ในหน่วยปราบไคจูอะไร
อืม
อ่า
เงี้ยเออ
ก็เรียกว่า
กำลังดี
ก็ค่อนข้างค่อนข้างสนุกระดับสำหรับสำหรับกูคือเหมือนได้ย้อนกลับไปอ่านการ์ตูนตอนแบบวัยรุ่นอีกที
อ่าอ่าอ่า
อ่ามันบันเทิง
อืมอ่าเพื่อความบันเทิงจริงๆอืม
ไคจู Number Eight แล้วเส้นก็โอเคเส้นสวย
ของผมเป็นการ์ตูนเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อนชื่อ Omega Tribe คือ Omega Tribe เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าพระเอกเนี่ยมันเจอจุดความสิ้นหวังของชีวิตที่โดนพ่อไล่ฆ่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยไปเจอกับไวรัสตัวหนึ่งที่ทำให้จะขึ้นมาเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ของโลกข้างหน้า แต่พระเอกเนี่ยมันก็ดันไปเจอว่าที่จีน ที่ อเมริกาที่ซาอุมันก็มีพวกนี้เหมือนกัน
อืม
ที่จะพร้อมที่จะขึ้นเป็นสายพันธุ์ใหม่ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันต้องชิงดีชิงเด่นกัน
อาชีพน่าสนใจ
และมีการที่ มีทั้งแข่งขันมีทั้งร่วมมือกันด้วย เพื่อที่จะไม่ให้อีกสายพันธุ์อื่นขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
อืม
คิดอยู่หลายเรื่องแต่ว่าเอาเรื่องนี้แล้วกันอ่าบริษัทสัมผัสกรรม
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ
ไม่ใช่นะนั่นมันบริษัทกำจัดผี
บริษัทกำจัดผีมันเรื่องนี้จบไปแล้วไปหาอ่านได้เป็นลิขสิทธิ์ด้วยสิบกว่าเล่มก็จบแล้วมันจะมีบริษัทหนึ่งซึ่งแม่งพร้อมจะโผล่ทุกที่เว้ยสมมติเราเดินเดินอยู่กลางป่ากลางเขาเงี้ยเราก็แบบอ้าวไอ้เหี้ยตึกนี้มาได้ไงวะ
อืม
นี่เข้าไปดูหน่อยแล้วกันอ่าก็จะ
อ่า
feel อย่างเงี้ยแล้วพอเข้าไปปุ๊บก็จะมีน้องนางเอกพนักงานนะต้อนรับก็มาถามว่าคุณชื่ออะไรคุณช่วยเขียนชื่อหน่อยเอาเราก็เขียนชื่อไปใน A ใน B อายุเท่าไหร่ปุ๊บเสร็จก็จะพาเราไปที่ห้องรับรองเขาก็จะเอาซีดีมาตามจำนวนอายุ
อืม
ณตอนนั้นแผ่นหนึ่งก็คือความทรงจำ ของเราในตอนอายุนั้นพล็อตเรื่องแม่งมีแค่นี้จริงๆเว้ยแม่งมีแค่นี้เว้ยแต่วิธีการเล่าเรื่องของมันน่ะ แม่งสนุกเว้ยเพราะว่ามุมมองที่เรามองตัวเอง
กับ
กับตอนอดีตแม่งไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยประเด็นคือบางตอนอ่ะมันสามารถพาไปเวหลอนแบบที่มึงคิดไม่ถึงอ่ะบางตอนเป็นตลกร้ายบางตอนแม่งซึ้งซึ้งแบบซึ้งแบบซึ้งดีๆแบบโลกดีเลยคือมันไปทุกเวลองไปลองลองอ่านดูเออ
น่าสนใจบริษัทกรรม
สัมผัสกรรม
สัมผัสกรรม
เออสัมผัสกรรม
ตืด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 
เจอกันเทปต่อไปนะครับสำหรับเราแพร่ม
แตก
ฟอง
วันในเทปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันครับ
ครับ